สวัสดีครับผมอยู่กับผมแสบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้ก็ เรามาดูโทรศัพท์ปัญหาของมือถือนะครับ ตามที่ ขึ้นหัวไว้เลยนะฮะแป้นพิมพ์ไม่ขึ้นวิ่งหาช่างนะฮะต่อไปนี้ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ แก้ปัญหาได้เองง่ายๆนะครับเพราะว่า สิ่งที่ผมจะเปิดเผยในคลิปนะฮะเป็น เขาเรียกว่า ขั้นตอนแรกนะครับถ้าคุณไปหาช่างช่างก็จะทำตามวิธีนี้นะครับถ้าเกิดทำหายนะครับ ถ้าเกิดทำแล้วเครื่องกลับมาใช้ได้หรือว่า เป็นปกตินะครับนั่นก็คือจบงานช่างนะครับก็คือเก็บตังค์ลูกค้านะครับเกิดว่าคุณมาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ทำแล้วนะครับจบก็คือไม่ต้องวิ่งหาช่างนะครับตามหัวข้อคลิปนะฮะแป้นพิมพ์ไม่ขึ้นวิ่งหาช่างนะครับ เครื่องนี้ก็คือเป็น Oppo นะครับเป็น Oppo เดี๋ยวดูนะ Oppo A5s หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ ก็คือ แป้นพิมพ์มันไม่ขึ้นนะครับก็ มีความรู้สึกว่าเครื่องมันจะหน่วงๆหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับวิธีแก้นะครับจะแก้ยังไงเนาะนะแก้ยังไงไม่ให้เสียตังค์วะ นะครับช่างก็จะคิดแล้วแก้ยังไงไม่ให้ต้นทุนมันสูง <laughs> แก้ยังไงให้เร็วแล้วไม่มีต้นทุนนะครับ นี่นะฮะ A5s นะครับเดี๋ยวกลับออกไปก่อนเนาะ กลับออกไปก่อนโอ้ยอืดจังเลยเครื่อง ถ่ายมือเดียวนะครับก็จะลำบากลำบากหน่อยเนอะ ดูนะฮะมันจะช้าๆหน่อยนะ เดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าแป้นพิมพ์ไม่ขึ้นมันเป็นยังไงเนาะ นะครับมีพรีเซนเตอร์นะครับ รูปหน้าจอก็รอเราเอาการนะแต่หล่อสู้ผมไม่ได้นะครับ ผมก็หล่อในสไตล์ของผมนะ หล่อแค่นี้สู้ผมไม่ได้แน่นอนนะฮะ อ่ะ ออกไปก่อนนะครับ เรามาลองทดสอบกันดูนะครับว่า แป้นพิมพ์ไม่ขึ้นยังไงนะครับกดเข้า Google นะครับ ช้าจังเลย นี่ฮะ เครื่องมันจะช้านะครับ ปกติถ้าเกิดเรากดเข้าค้นหานะครับแป้นพิมพ์มันก็จะเด้งขึ้นมาด้านล่างเนาะให้เรา นี่ฮะ กดจะพิมพ์นะครับมันพิมพ์ไม่ได้นะครับ บันทึกเสียงได้ไหมให้มัน ขึ้นเป็นบันทึกเสียง บันทึกเสียงได้ไหมลองดู เงียบ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดเรา ติดปัญหาอย่างนี้นะฮะแล้วเราจะ ค้นหาอะไรด่วนๆนะครับเช่นเข้า Google หา พิมพ์คำว่าช่องนายแสบอย่างเงี้ยมันพิมพ์ไม่ได้จะอยากดูช่องนายแสบจะทำไงนะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ช่องนายแสบ ช่องนายแสบ เดี๋ยวรอมันค้นหาสักพักหนึ่งนะฮะ ไม่ได้นะฮะ โอ้แสดงว่าก็อดดูช่องนายแสบสิอย่างนี้นะ นี่ฮะ มันไม่สามารถที่จะพิมพ์อะไรได้นะครับ เนื่องจากว่า มันมีปัญหาคือแป้นพิมพ์มันไม่ขึ้นเนาะโอเค อันดับแรกนะฮะผมจะลอง เปิดแล้วก็เอาปิดเครื่องนะ ปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ดูซิว่ามันจะโอเคไหมเนาะ ให้เครื่องมัน restart ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งนะ ลองดูนะครับ โอเค มันดับลงไปแล้วนะ เดี๋ยวรอมันสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้มัน reboot เครื่องขึ้นมาก่อนเนาะ ส่วนมากจะเจอก็ ในระบบ Android ฮะ จะเจอส่วนมากเลยนะ Samsung Oppo Vivo Huawei นะครับ จะเจออาการนี้กันซะส่วนใหญ่นะ อันดับแรกก็คือเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกว่า เวลาที่เราไปร้านเนี่ยช่างเขาจะทำอะไรมั่งนะ ผมจะบอกเลยอันดับหนึ่ง นี่ก็ผมเริ่มที่จะทำ step แรกแล้วนะฮะ ช่างทุกร้านเขาก็จะทำอย่างนี้นะ ถ้าทำแล้ว เครื่องมัน มีแป้นพิมพ์ก็คือจบงานนะครับ เดี๋ยวลองรหัส 238950 นะ 238950 ยกเลิกนะฮะ ไม่เกี่ยวกับเรานะตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ จะขึ้นมาไหมแป้นพิมพ์ มาแล้วนะฮะ นี่ฮะ step แรกก็จบแล้วนะครับ แป้นพิมพ์มาแล้วนะครับ เครื่องอาจจะช้าหน่อยนะฮะ ก็ต้องไป reset ก็ไปลบข้อมูลก็ไปอะไรต่างๆก็ แล้วแต่เขานะฮะ ไม่เกี่ยวกับเรา แต่ว่าเรารับผิดชอบแค่ งาน แป้นพิมพ์แค่นั้นนะฮะ นี่ก็คือจบงานแล้วนะครับ แป้นพิมพ์ก็กลับมาใช้ได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะฮะ นี่นะฮะก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับ ก็คืออยากจะให้ทุกคนนะแก้ไขเบื้องต้นนะฮะ ก่อนที่จะ เข้าไปหาช่างนะฮะ บางทีโทรศัพท์เรายังไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วก็ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าเกิดทำแล้วนะครับ ก็ค่อยไปหาช่างนะ ให้ช่างลงโปรแกรมหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าเวลาไปหาช่างฝากไว้นิดนึงนะ อย่าไปอวดเก่งใส่ช่างนะฮะ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ เขาก็ จะเจอนะฮะ จะเจอของแพงนะครับผมก็ บอกเขาแค่ว่าแป้นพิมพ์ไม่ขึ้น หรือว่าบอกตามอาการมันไป นะครับ ไม่ต้องไปบอกว่าเราไป reboot ดูมาจาก YouTube ดูมาจากช่องนายแสบว่า reboot อะไรไม่ต้องนะ ทำตามแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้น เราค่อยไปหาช่างนะครับเราค่อยไปยินดีที่จะเสียตังค์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ มันเพิ่งจะเจออาการแล้วเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนว่า สิ่งที่ผมแนะนำ ในคลิปทุกๆคลิปนะฮะนี่คือ step แรกที่คุณไปหาช่างแล้วช่างจะต้องทำแบบนี้นะครับ ไปหาช่างเสร็จช่างทำมาแบบนี้แล้วมันหายนะครับคุณก็จะเสียเงิน200 300ก็ว่ากันไปนะ ก็คือผมก็ไม่อยากให้พวกคุณเสียตังค์โดยที่ พูดง่ายๆก็คือเสียเงินบ่แสบเนาะนะบ่อยากให้พวกเจ้าเสียเงินบ่แสบเนาะ ช่างก็จะอิ่มนะครับช่างก็จะอิ่มหนำสำราญสบายตัวนะครับเสร็จโอเคนะฮะหลังจากที่แป้นพิมพ์มันขึ้นมาแล้วเราลองมาดูอีกทีว่าถ้าเกิดเรา เป็นสั่งงานด้วยเสียงนะมันจะได้ไหมนะฮะ ช่องนายแสบ ช่องนายแสบ อีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่ง ช่องนายแสบ อ๋อไม่ขึ้น เดี๋ยวต้องเปิดเน็ตก่อนหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะอ๋อต้องเปิดเน็ตก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเปิดเน็ตแล้วลองดูอีกทีนึงนะฮะ เพราะว่าเราเข้า Google เนาะเราเข้า Google ก็ต้องอาศัยเน็ตนะครับ ช่องนายแสบ มาแล้วนะฮะ นี่นะครับผมช่องนายแสบนะครับ นี่ฮะขึ้นแล้วนะฮะก็ แก้ไขต้นคลิปนิดนึงนะฮะ ก็ ถ้าเกิดว่าเราแป้นพิมพ์ไม่ขึ้นนะฮะเราจะค้นหาอะไรใน Google นะครับก็ แก้ไขนะครับแก้ไข ถ้าเกิด ใครไม่รู้ก็แก้ไขอันดับแรกก็คือให้ไปที่ นี่นะฮะรูปไมค์แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงนะครับสั่งงานด้วยเสียงเนาะ ก็มันก็น่าจะ หาเจอนะครับน่าจะแต่ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าจะ มัน แป้นพิมพ์มันไม่ขึ้นอ่ะแล้วว่าเราสั่งงานด้วยเสียงไปมันจะพิมพ์ได้ไหมนะครับ เอาจริงๆถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปเรื่องไม่อธิบายไปด้วยเนี่ยไม่ถึง3นาทีนะฮะ ไม่ถึง3นาทีหรือไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปนะฮะนี่ก็ได้กินเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะ จบคลิปแล้วฮะคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมไม่ต้องแชร์นะครับไม่ต้องแชร์ใครดูก็ดูก็ได้ไปนะใครไม่ดูก็ ไม่เกี่ยวนะครับผมนะใครจะด่าก็ด่าไปนะครับเพราะว่าพวกมึงก็ไม่ได้ทำอะไรให้ประโยชน์ให้กับกูนะมีแต่กูทำคลิปลงประโยชน์ให้พวกมึงดูโอเคนะขอบคุณมากครับ